สาม นาทีสำหรับแก้อาการปวดตึงขาด้วยท่ายืดค่ะ ท่าที่หนึ่งนะคะจะเป็นท่ายืดบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาทางด้านหน้านะคะ หรือเราเรียกว่าตัวของกล้ามเนื้อ quadriceps นะคะ ให้เรายืนหันหน้าเข้ากำแพงนะคะ มือหนึ่งจับเพื่อป้องกันการล้มนะคะ ขาที่จะยืดให้งอเข่าขึ้นมานะคะ แล้วก็จับดันเข้าหาตัว ตัวนี้ให้รู้สึกตึงนะคะ ค้างไว้ สิบห้า วินาที ทำซ้ำ สามถึงห้า รอบนะคะ ท่านี้ทำทั้งหมด สาม เซตค่ะ ท่าที่สองนะคะ เราจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณน่องนะคะ ตอนนี้หันหน้าเข้ากำแพงนะคะ เท้านำเท้าตาม ให้ปลายเท้าชี้ไปทางด้านหน้านะคะ ด้านหน้างอเข่านะคะ ด้านหลังเหยียดตรง โดยที่ส้นเท้าไม่เปิดนะคะ ยืดค้างไว้ สิบห้า วินาทีค่ะ ทำซ้ำ สามถึงห้า รอบเหมือนกันนะคะ ท่าที่สามนะคะ จะเป็นการยืดตัวของกล้ามเนื้อด้านหลังขานะคะ ก็คือจะได้ช่วงแฮมสตริงนะคะ แล้วก็จะได้ในส่วนของตัวเส้นประสาทที่ลงไปเลี้ยงขาด้วย เราจะมีอุปกรณ์เสริมเข้ามาก็คือผ้านะคะ จะเป็นผ้าขนหนูหรือว่าผ้าที่ไม่มีความยืดหยุ่นนะคะ ให้เราอยู่ในท่านอนหงาย ใช้ผ้าวางบริเวณฝ่าเท้า ใช้ผ้าดึงขาขึ้นนะคะ ให้ข้อเท้ากระดกลงนะคะ เข่าไม่งอนะคะ ขาเหยียดตรง ให้รู้สึกตึงนับค้างไว้ สิบห้า วินาทีได้เลยค่ะ แล้วก็ทำซ้ำนะคะ สามถึงห้า รอบค่ะ